สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับ วันนี้แนะนำตัวบันไดลงสระว่ายน้ำสแตนเลสเกรดสามหนึ่งหกของ Emaux ครับ วันนี้เป็นโมเดลที่ใช้สำหรับสระว่ายน้ำที่เป็นสระ overflow นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล เอ็น เอส แอล สามหนึ่งห้า เอส อาร์ ครับ เอส อาร์ ลงท้ายก็คือตัวบันไดเกรดสามหนึ่งหกครับ บันไดเกรดสามหนึ่งหกนะครับ จะมีโลโก้สามหนึ่งหกติดอยู่ที่ตัวขั้นบันไดนะครับ นอกจากจะมีตัวโลโก้สามหนึ่งหกติดอยู่นะครับ ก็จะมีตัวที่แตกต่างจากบันไดเกรดสามศูนย์สี่ทั่วไปก็คือ ทุกตัวนะครับจะมีตัว anti slip pad ยางกันลื่น ก็หนึ่งขั้นก็จะมีมาสอง สองตัวแบบนี้นะครับสามขั้นก็จะมีตัว anti slip pad มาหกตัวนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับก็จะเป็นสีฟ้าๆแบบอย่างนี้ ตัวนี้คือพลาสติกเคลือบนะครับ ยังไม่ได้แกะออกนะฮะ ถ้าแกะออกก็จะเป็นสีสแตนเลสแบบนี้นะครับ อันนี้คือบันไดเกรดสามหนึ่งหกครับ ตัวนี้เป็นโมเดล เอ็น เอส แอล เป็นตัวที่ระยะนะครับ เดี๋ยวให้ดูระยะ ระยะด้านข้างข้างตัวนี้นะครับ ตัวนี้จากด้านหน้านะ จากด้านหน้ามาจนถึงด้านหลังเนี่ยนะครับ ตัวนี้ประมาณ หกสิบแปดจุดหก เซนนะครับ หรือ หกร้อยแปดสิบหก มิลนะครับ ตัวนี้ระยะนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับสระว่ายน้ำที่เป็น overflow นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรางน้ำล้นอยู่นะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ได้ ถ้าเราใช้รุ่น เอ็น เอ็ม ยู แล้วก็ เอ็น เอส เอฟ ตัวราวตัวด้านหลังตัวนี้ก็จะไปยึดนะครับออยู่ในตัวรางน้ำล้นก็จะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสระ overflow ก็ใช้แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ ที่ต้องเป็นตัวบันไดเกรดสามหนึ่งหกนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวสามหนึ่งหกนี่ก็จะใช้กับตัวสระว่ายน้ำที่เป็นสระระบบเกลือได้ได้ดีกว่านะครับ ทนการกัดกร่อนได้ดีกว่านะครับ ถ้ามีสระว่ายน้ำระบบเกลือถ้าสร้างใหม่ครับ แนะนำบันไดเกรดที่เป็นสามหนึ่งหกแบบอย่างนี้ครับ ตัวนี้เป็นของ Emaux ครับ โมเดล เอ็น เอส แอล สามหนึ่งห้า เอส อาร์ ครับ สนใจก็สามารถสั่งซื้อใต้ลิงก์วิดีโอ YouTube นี้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมวิชาต้องจากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ